เคยไหมที่เข้าประชุมอยู่ดีๆ แล้วก็เผลอใจลอยไปสักครึ่งทางใช่เลย ฉันก็เป็นแต่นี่นะ การที่เราตั้งใจฟังเวลาทำงานเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำเหมือนว่าเราตั้งใจฟังนะ แต่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ ทำให้คนเชื่อใจเรามากขึ้น ลดความเข้าใจผิด แล้วก็ทำงานกับทีมได้ดีขึ้นด้วย แล้วฉันทำยังไงนะหรอ อย่างแรกเลยนะ ฉันจะเลิกสนใจสิ่งรบกวนนั้น หมายถึง ปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดอีเมล แล้วก็ตั้งใจฟังคนที่พูดให้เต็มที่เลย ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วมันยากกว่าที่คิดนะ โดยเฉพาะในวันที่งานยุ่งปิงต่อมานะ ฉันจะปรับภาษากายให้เข้ากัน ฉันจะพยักหน้าสบตา บางที่ก็อาจจะส่งเสียงอือสั้นๆเพื่อแสดงว่าฉันกำลังติดตามอยู่นะ มันเหมือนกับการส่งข้อความเงียบ อย่าฟังว่าฉันฟังอยู่ฟังอยู่พูดต่อเลย แต่การฟังอย่างตั้งใจจริงๆ มันมากกว่าแค่การพยักหน้านะ ฉันจะถามคำถามเพื่อความเข้าใจเช่น ที่คุณพูดหมายถึง ใช่ไหม หรือคุณหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ฉันเข้าใจดีขึ้นนะ แต่คนพูดเขาก็จะรู้สึกว่ามีคนฟังเขาจริงๆ พอฉันเริ่มฝึกแบบนี้ การประชุมของฉันก็สั้นลง โปรเจกต์ก็ราบรื่นขึ้น และบอกตามตรงนะ ความสัมพันธ์ในที่ทำงานของฉันก็ดีขึ้นเยอะเลย นี่คือสิ่งที่ฉันเคนยังเลย นี่คือสิ่งที่ฉันอยากท้าให้คุณลองนะ ในการประชุมครั้งหน้า ลองเลือกคนหนึ่งคนแล้ว ตั้งใจฟังเขาจริงๆ คุณจะแปลกใจเลยว่าคุณได้อะไรกลับมามากแค่ไหน และคุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมากแค่ไหน จำไว้นะ การฟังไม่ได้เป็นแค่การได้ยินคำพูดนะ แต่มันคือการเชื่อมโยงการเข้าใจและการสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้น ลองทำดูวันนี้เลยนะ แล้วมาบอกฉันด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับดีเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ชีวิตการทำงานของคุณดีขึ้น ก็กดปุ่มติดตามไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่นะ